เสียงคำรามของเจ้าป่า
เปลวไฟเอ๋ย
ลูกไปซะ
เล้าหูไอ้เตามันมาให้ข้า
ที่เหลือด้วยนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าอัศวินเขาสู้กันยังไง
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
ฝาก ที่เหลือด้วยนะ
อย่ามาเล่นสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ลูกไปซะ ฝาก ที่เหลือด้วยนะ
คุณธรรมพิพากษา
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ อย่า
เฮ้ย
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
บึ้มไปซะเฮ้ย
ยะ ฮะ
เฮ้ย
อย่า
บดขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ยาฮะ ยาฮู บินไปเลย
ฮะ ฮะได้เวลาปิดฉาก
จงรับท่านจากสวรรค์
อย่า
ยะ
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
เฮ้ย
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่โลก
พังไปซะอย่า มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
อย่า อย่า อย่า
ลูกไปซะ
เปลวไฟเอ๋ย
ย่า ฮึดย่าคุณธรรมพิพากษา
แล้วไปเอามันมาให้ข้า ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
ด้วยศรัทธาแห่งแสง
บึ้มไปซะเฮ้ย
ฮึด ได้เวลาปิดฉาก